สวัสดีครับผมวันนี้ Awesome ที วี ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องไทม์ไลน์ของ Call of Duty Warzone นะครับมหาสงครามที่เราไปโดดร่มสู้กันนั้นมีเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่านะครับเนื้อเรื่องจะต่อจากเหตุการณ์ในเกม Call of Duty Modern Warfare ในภาคแรกนะครับหลังจากที่กัปตันไพรส์แล้วก็ฟาร่าแล้วก็อเล็กซ์ได้เข้าไปร่วมกันทำภารกิจทำลายเตาปฏิกรณ์ก๊าซพิษและจัดการนายพลเบอร์คอฟซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นกัปตันไพรส์จะร่วมก่อตั้งทีม Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็จะมีการพูดคุยกับนิโคลายและเคสที่เตรียมแผนที่จะไปบุกเวอร์เดส เมืองแห่งเขตสงครามที่เป็นที่ซ่อนของกองกำลังของบาคอฟเก่านั้นตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนผู้นำกองกำลังคนใหม่ที่มีชื่อว่าอาลีอาซาดผู้นำคนใหม่ที่ขึ้นมาแทนกองกำลังของวูฟและวิกเตอร์ซาคาเยฟซึ่งเป็นลูกชายของอิมรานซาคาเยฟซึ่งสืบทอดเจตนารมณ์ของอิมรานซาคาเยฟในการที่จะฟื้นฟูรัสเซียกลับมาให้ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งทำให้กองกำลังทหารรับจ้างอย่างคอเลชั่นและกลุ่มทหารรับจ้างอาร์เลเจนของรัสเซียได้ร่วมกันในการก่อตั้งอาร์มิสติกซึ่งเป็นกองกำลังที่ร่วมกันในการลงไปในพื้นที่สนามของเวอร์เดสเพื่อเป็นการก่อสงคราม Warzone ขึ้นมาเพื่อจัดการกองกำลังของวิกเตอร์ซาคาเยฟและก็อาลีอาซาด หลังจากนั้นโกสจะได้เข้าไปทำภารกิจในการบุกเข้าไปที่สนามบินของเมืองเวอร์เดสและได้พบว่าทหารรับจ้างของทั้งสองฝ่ายนั้นกลับมาสังหารกันเองและอาลีอาซาดนั้นได้ลักลอบเอาแก๊สพิษมาใช้ในเมืองเวอร์เดสนี้ด้วย ต่อมาโกสจะเข้าไปลอบทำภารกิจต่อและได้รับกำลังเสริมจากอเล็กซ์ที่รอดจากเหตุการณ์ระเบิดในเนื้อเรื่องหลักมาร่วมทีมกับกัปตันไพรส์ในการที่จะเข้าไปแทรกซึมตามหาก๊าซพิษว่าอยู่ที่ไหนและนี่คือแผนของวิกเตอร์และก็อาลีอาซาดที่ต้องการให้กลุ่มทหารรับจ้างของทั้งสองฝ่ายมาปะทะกันเองสุดท้ายแล้วก็จะปล่อยก๊าซพิษฆ่าพวกเขาทั้งหมดทำให้กลายเป็นศึกสงครามเอาตัวรอดกันระหว่างทั้งสองฝ่ายซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องไปทำภารกิจในการโดดร่มร่วมกับการต่อสู้กันใน Warzone นั่นเอง ซึ่งในซีซั่นสี่เนี่ยก็จะมีการพูดถึงอาลีอาซาดที่ได้เริ่มทำปฏิบัติการในการคบค้าสมาคมกับชายคนนี้ชื่อว่ามิสเตอร์ซีนะครับหรือว่าอิมรานซาคาเยฟนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการส่งกองกำลังทหารแล้วก็ส่งอาวุธให้กับอาลีอาซาดนั่นเอง ซึ่งส่วนสำคัญของอาวุธที่เขาซ่อนเอาไว้นั้นก็คืออยู่ที่บังเกอร์ของพื้นที่ในเมืองเวอร์เดสนั่นเองซึ่งแท้จริงแล้วในซีซั่นห้าเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยถึงเนื้อหาของบังเกอร์ใต้ดินที่มีการซ่อนขีปนาวุธนิวเคลียร์ในช่วงสงครามเย็นเอาไว้นะครับซึ่งมีข้อมูลที่บอกว่ามันยังสามารถทำงานได้อยู่ด้วยนะครับพร้อมเอกสารของสองตัวละครที่เคยอยู่ในเกม Call of Duty Black Ops Cold War นะครับนั่นคือ Adler และ Perseus นะครับได้มีการเขียนข้อความส่งให้กับวิกเตอร์ซาคาเยฟนะครับซึ่งบอกว่าเหมือนกับ Perseus นั้นจะเคยติดต่อกับอิมรานซาคาเยฟมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำให้วิกเตอร์กับ Perseus นั้นอาจจะเคยร่วมมือกันนะครับในการสร้างขีปนาวุธขึ้นมาในเมืองเวอร์เดสนั่นเอง และทำให้เกิดเป็นตัวอย่างที่นิโคลายและฟาร่านั้นได้ลงไปที่ชั้นใต้ดินของรถไฟนะครับ แล้วก็ได้ไปพบกับที่ซ่อนของขีปนาวุธจนได้พบกับเหตุการณ์ที่กัปตันไพรซ์นั้นจะเข้าไปหยุดการยิงขีปนาวุธ แล้วก็เจอกับวิกเตอร์ซาคายฟนะครับ ซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์ในตัวอย่างล่าสุดนี้ขึ้นมานั่นเอง
Rather kill him.
Good. You'll need this.
Back in the fight.
Actual, I'm with Nikolai. What on?
Roger that. Bravo six to Griggs. Stand by to move. Copy. Say the word.
We hacked Zakhaev's comms. He's up. Stand by.
Our victory today will be decisive. Together, we put a knife to the neck of history. It's time now for the final cut.
All stations be advised. Zakhaev's lighting the fuse. We don't have much time. Farah, where are you?
At the entry with Alex, creating a diversion.
Guards are coming our way now, Actual.
Keep them busy.
They came to Verdansk to stop us, but they couldn't resist fighting each other. This war is fifty years in the making. No more treaties, no more diplomacy. These weapons will no longer lie dormant. Your work is not in vain, Father. Show yourself! You're wasting your...
Victor.
Captain Price, I am not surprised.
You're a dead man, Zakhaev.
I started a war. Killing me won't stop it.
Oh, I won't kill you. But the fool will wait. All stations. Zakhaev is dead, but the missile is not. Nick, I need the codes now.
Copy. Use comes actual. Six.
Six.
One.
One.
Five.
Five. Say again. Nick. Say again, I've lost you, Nick. Bloody hell, Nick, the last digit.
Seven. Six, one, five, seven.
All call signs this net. Launch is terminated. Mission accomplished.
This isn't over.
Not by a long shot.
MacTavish to actual.
So, what's your position?
Half a click off the coast. Things are really heating up out here.
Hold tight. We're moving your way. On me.
ในตัวอย่างล่าสุดนี้นะครับจะมีการอธิบายถึงเป้าหมายของพวกเขานะครับที่ต้องการที่จะหยุดขีปนาวุธของสงครามใน Warzone นะครับนั่นก็คือหน่วย Task Force หนึ่งสี่หนึ่ง นั้นเข้ามาเพื่อตามหารหัสในการหยุดระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ตามหาวิกเตอร์ซาคาเยฟนะครับซึ่งจนกัปตันไพร์นั้นสามารถจัดการแล้วก็หยุดขีปนาวุธของนิวเคลียร์ได้สำเร็จนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะได้เข้าไปพบกับสงครามที่ยังไม่จบในเวอร์เดสนะครับของทั้งสองกองกำลังทั้งสองฝ่ายทั้งทหารรับจ้างที่เขาได้มีการรวมทีมกันนะครับแล้วก็กองกำลังของซาคายเองด้วยนั่นเองซึ่งทำให้ Task Force หนึ่งสี่หนึ่งนะครับต้องติดต่อทหารคนสุดท้ายนะครับของหน่วยก็คือโซฟแม็กทาวิทที่ต้องการให้เขานั้นร่วมทีมในการบุกเข้ามาที่เมืองเวอร์เดสแล้วก็เข้ามาร่วมในสงครามเกม Warzone นั่นเองนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้สูงตามที่ผมวิเคราะห์นะครับก็คือว่าตัวละครอย่างโซฟแม็กทาวิทนั้นจะเข้ามาอยู่ในเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคที่สองนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นซีซั่นใหม่นะครับแต่ว่าเขามีการพูดเนื้อหามาว่า Call of Duty Modern Warfare ภาคที่หนึ่งนะครับจะมี ดี แอล ซี แค่หกซีซั่นเท่านั้นนะครับต่อไปก็จะเป็น ดี แอล ซี ของ Call of Duty Black Ops Cold War ในซีซั่นหนึ่งแล้วนะครับหมายความว่าตัวละครโซแม็กทาวิชนั้นอาจจะมาในเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคที่สองเลยนั่นเองนะครับซึ่งน่าจะมีการเปิดตัวในปีหน้านั่นเองนะฮะซึ่งเราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของ Call of Duty Warzone แบบคร่าวๆนะครับที่จะมีการสรุปเนื้อหาประมาณนี้นะครับว่าทำไมตัวละครของเราต้องไปเผชิญหน้าในเหตุการณ์ Warzone ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเนื้อหาของการเปิดเพิ่มตัวละครออกมามากมายครับยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ